สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสัมมนาสร้างเงินล้านเสริมฮวงจุ้ยด้วยดวงจีนค่ะ วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ชื่อแนนค่ะ
ครับผมรวมนะครับซินแสรวมครับ
วันนี้เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรหลักนะคะของงานนี้ค่ะ
ครับ นี่ในที่นี้นี่ผมขออนุญาตหน่อยนะฮะท่านใดที่แบบไม่มีพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับเรื่องดวงจีนมาก่อนเลยบ้างไหมครับขอยกมือขึ้นครับ โอ้เกินครึ่งนะครับเนี่ย
โอเคหลายท่านเหมือนกันไม่ต้องกังวลนะคะก็คือจริงๆตอนแรกเนี่ยตอนที่มาเรียนตอนแรกเนี่ยส่วนตัวแนนเองนะคะก็ไม่มีพื้นฐานดวงจีนมาก่อนเลยเหมือนกันนะคะแล้วก็ไม่ต้องกังวลด้วยว่าเราไม่รู้ภาษาจีนเลยเนี่ยเราจะเรียนดวงจีนเข้าใจไหมรู้เรื่องหรือเปล่านะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้แค่อักษรจีนแค่22ตัวเท่านั้นนะคะเพียงแค่ว่าเราพยายามตั้งใจคัดแล้วก็จำคำของทั้ง22ตัวนี้ได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็อ่านดวงจีนได้แล้วค่ะ
อืม ครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีหลักการเป็นหัวข้อหัวข้อก็จะต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆทำให้สามารถเข้าใจได้ ครับ
ใช่ค่ะไม่ยากเลยนะคะเพราะว่า เดี๋ยวทางสำนักซินแสไชยเนี่ยของเราเนี่ยเราจะมีหลักการอยู่3ข้อง่ายๆนะคะข้อแรกก็คือเข้าใจง่ายเพราะอย่างที่ว่านะคะก็คือถึงแม้เราจะไม่มีพื้นฐานอะไรเลยเนี่ยอาจารย์เนี่ยก็จะสามารถสอนให้เราเข้าใจได้ง่ายๆเลยด้วยการที่ใช้คำพูดที่เป็นหลักธรรมชาติแล้วก็เป็นคำทั่วๆไปที่เราเข้าใจแล้วก็ยกตัวอย่างในเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆขึ้นมาค่ะ
ครับ ซึ่งหลักการทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นหลักการที่เป็นเหตุเป็นผลสืบเนื่องต่อกันไปนะครับ แล้วก็สิ่งที่เป็นข้อที่2ก็คือดวงจีนเนี่ยหลังจากที่ได้รับความรู้จากอาจารย์ไปแล้วนะครับเราสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยก็จะใช้ในการปรับเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
วิธีการปฏิบัติวิธีการทำตัวควรจะเพิ่มอะไรควรจะลดอะไรซึ่งพอเวลาเราไปปฏิบัติแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดผลลัพธ์ที่ดีกับเราขึ้นมานะครับ
ก็คืออย่างของส่วนตัวประสบการณ์ของแนนนะคะคือเดิมเนี่ยปกติแล้วเนี่ยแนนไม่เคยเรียนมาก่อนแล้วก็แต่จริงๆเป็นคนชอบดูดวงมากเลยไปหาดูที่นู่นที่นี่เต็มไปหมดแต่ว่าดูที่ไหนไม่เคยรู้สึกว่าเฮ้ยแม่นมากๆหรือว่าตรงนี้ตรงมากๆอย่างมากก็แบบ50 50 60 7 60%อะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่พอมาที่นี่ปุ๊บพอเราได้เริ่มมารู้จักซินแสไชยแล้วก็ในคลาสเนี่ยอาจารย์เขาก็จะมีการดูดวงให้เราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้สึกได้ว่าเฮ้ยที่อาจารย์พูดมาแม่นมากตรงมากแล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่าพื้นดวงของเราเป็นแบบนี้ถึงลักษณะนิสัยของเราเป็นแบบนี้หรือว่าคนอื่นๆเนี่ยทั้งครอบครัวของเราลูกของเราหรือว่าเอาไปใช้ในการที่เรามีกิจการของตัวเองนะคะเราก็จะรู้แนวทางของเราว่าเราควรจะปรับใช้ในธุรกิจของเราแบบไหนที่เข้ากับตัวเรามากที่สุดค่ะ
ครับ อือฮึ ครับ ครับผมและข้อสุดท้ายนะครับสำนักเราใช้อิงคุณธรรมเป็นหลักด้วยนะครับจากประสบการณ์ มากกว่า30ปีของอาจารย์นะครับได้ ผ่านการวิเคราะห์ผ่านการลองผิดลองถูกผ่านการใช้วิชาจนเหลือแต่สิ่งที่มันสกัดเป็นเน้นๆเป็นแก่นของวิชาดวงจีนที่ใช้ได้จริงแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยอาจารย์ยัง นำพวกคุณธรรม5ท่าตรงนี้มาประยุกต์ใช้และแน่นอนครับเนื่องจากอาจารย์สอนคนอื่นที่เป็นใช้คุณธรรมตัวอาจารย์เองท่านก็ยึดถือคุณธรรมด้วย
ใช่ค่ะที่นี่ไม่ต้องห่วงนะคะ
นะครับ
เรียนรู้เรื่องดวงแต่ไม่มีการต้องมาแบบเน้นสะเดาะเคราะห์เน้นจ่ายตังค์เน้นทำบุญไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะใช่ไม่เป็นเชิงพาณิชย์ค่ะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันคือเป็นสิ่งที่เรากระทำถึงทำให้เกิดผลแบบนี้อาจารย์จะสอนในลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยเรายังมีการที่ไปมีเรียกว่าเป็นจิตสาธารณะ
ไม่ใช่พาณิชย์ นะครับ ครับ จิตสาธารณะใช่ครับก็จะมีพวกงานการกุศลต่างๆนะครับอาจารย์ก็จะมีการนำคณะศิษย์ทั้งหลายนะครับไปออกงานการกุศลดูดวงปุ๊บในราคาที่แบบว่า
พิเศษมากๆใช่
สามารถเข้าถึงได้ง่ายมากๆเปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถที่จะได้รับโอกาส ได้รับการชี้นำชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นนะครับรายได้ส่วนทั้งหมดเนี่ยก็จะ
ค่ะ และ
มอบทุกอย่างให้กับสาธารณประโยชน์ไปเลยนะครับโดยไม่ได้หักค่าใช้จ่ายใด
ใช่ ใช่